สวัสดีค่ะ ปูแอปแบลนะคะ หุ่น firm ขับถ่ายดีแบบ clean clean ด้วยสตาร์กาโน กราโนล่าคลีนนะคะ เป็นอาหารยอดนิยมสำหรับคนลดน้ำหนักและคนรักสุขภาพนะคะ กินวันละสองมื้อควบคุมแคลอรี่ในแต่ละมื้อ วันนี้ปุ๊กกินรสอัลมอนด์นะคะ ปุ๊กจะกินเป็นอาหารเช้า ปุ๊กจะกินกับนมตาหมีนะคะ พร่องมันเนย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไขมันต่ำ แค่เพียงเราเทนมใส่นะคะ อร่อยง่ายมากเลยค่ะ วันนี้ปูก็มีธุระออกนอกบ้านแต่เช้า จะต้องขับรถไกลเหมือนกันค่ะวันนี้ เจอรถติดแน่นอน เพราะฉะนั้นอาหารเช้าที่มีคุณประโยชน์มากมาย เราต้องไม่พลาดนะคะ อ๋อที่สำคัญปูบอกข่าวดีให้นะคะ ปูกินกราโนล่าคลีน สี่วัน น้ำหนักปูลงไปโลนึงแล้วนะคะ ซึ่งปูดีใจมาก ไม่ว่าจะกินมื้อไหนก็อร่อยทั้งนั้นเลย กราโนล่าคลีนรสชาติเขาอร่อยอยู่แล้ว ถ้าคนเคยกินคงจะรู้ดี เพราะฉะนั้นถ้าคนยังไม่เคยลองนะคะ